พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ความดีเปรียบเช่นเสน่ห์ดึงดูดสิ่งดีงามมาสู่คนดี ความดีเป็นทางทำให้เกิด เสน่ห์คือดึงดูดให้คนรัก ของที่งามเข้ามาคนดีทั้งนั้น สีคือมิ่งขวัญเป็นที่มาแห่งโภคะ หมายความว่าของดีชอบอยู่กับคนที่มีความดี ตรงกันข้ามกับความชั่ว ของดีไม่ชอบอยู่ด้วย เพราะความชั่วเป็นตัวเสนียด ความดีเป็นตัวเสน่ห์ ศัตรูของความดีมีอะไรบ้างไหม ขอให้ท่านพิจารณาดูเอง ฉะนั้นคนเราจึงเกลียดความชั่ว ชอบความดี เรื่อง ดีแต่ชอบ ไม่ชอบทำดี แต่ก็น่าแปลกเหลือเกินที่คนบางคนชอบดี แต่ก็ไม่ทำ คือดีแต่ชอบ ไม่ชอบทำดี ขอท่านโปรดนำไปคิด อยากเป็นคนฉลาดรอบรู้ แต่ไม่ศึกษาเล่าเรียน เสียใจด้วย ไม่อยากเรียน ไม่อยากจะดูหรืออยากจะเห็น ไม่อยากจะฟังหรือได้ยิน ไม่ทำหรือจะเป็น คนประเภทนี้ทั้งนั้น นี่อุปสรรคมันเป็นอย่างนี้ คนอยากดีแต่ไม่อยากทำ อย่างนี้มีเยอะแยะมากมาย น่าเสียดาย อยากร่ำรวยแต่เกียจคร้าน อยากรวยกับเขา บางคนอยากไปหาหวย ขออำนวยพร เอาพระมาให้พร ขอพรหน่อยให้ร่ำรวย แต่คนขอพรขี้เกียจที่สุด ขี้เกียจทำงาน ไปหาพระให้หวยอำนวยพร ใกล้ๆหวยออกก็มากัน แต่ว่าไม่ใช่มานั่งเจริญพระกรรมฐาน บอกหลวงพ่อขอพรรวยๆ เห็นหนอ ขี้เกียจอย่างอะไร รวยได้อย่างไร จะรวยได้หรือ หน้าตาน่าเกลียด คนขี้เกียจมันหน้าตาน่าเกลียดพิลึก คนขยันจะสวย น่ารัก น่าเอ็นดูบูชา อยากร่ำรวยแต่เกียจคร้าน เสียใจด้วย ทำงานอย่างนี้อยากให้ฉลาดและให้ร่ำรวยไม่ได้ เหมือนกับเสือที่นอนอ้าปากคอยเนื้ออยู่อย่างนี้ ไม่มีหวังได้กินเนื้อแน่นอน อ้าปากอยู่เฉยๆ ให้เนื้อมาเข้าปากของมันเอง เหมือนอย่างคนอยู่ในน้ำ แต่แล่นไปบนบก สกปรกลามก จิตใจไม่ดีเหมือนอย่างเศรษฐี อยากรวยแต่ไม่อยากทำ
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง